สวัสดีครับยามเช้านะครับ ประจำวันหยุดนะครับ ก็วันนี้ได้เข้าป่า ก็มีโอกาสเข้าป่าออกกำลังกาย ก็พามาชมสมุนไพรนะครับ ต้นนี้ คนไทยหรือ แต่สมัยก่อนนะเขาเรียกมันเป็นทั้งว่านทั้ง ทั้งยานะครับ ก็ มีสรรพคุณอีกอย่าง ด้านคงกระพันนะครับคงกระพันหนังเหนียว นะครับ แล้วก็เป็นยานะครับ เดี๋ยวก็ไปดูสรรพคุณก่อนอื่นจะไปดูต้นก่อนครับ นี่ครับ ต้นนี้ครับ เมื่อคราวที่แล้วก็มาดูเห็นว่ามันยังเป็น ลูกอ่อนผลอ่อนนะครับ ก็ ยังไม่ถ่ายทำก็วันนี้ก็ได้โอกาสที่จะต้องอถ่ายทำก่อนที่จะใบแห้งนะครับ นะครับเขาเรียกว่านพระฉิมนะครับ หรือ เท่าหนังแห้งกิ้งกลางดงก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ บางคนก็บอกว่าไม่ใช่ กิ้งกลางดงนะครับ ก็ก็แล้วแต่พื้นที่เขาจะเรียกแต่อันนี้เขาเรียกว่าว่านพระฉิม ดูลักษณะใบครับ เหมือนใบพลูนะครับ ใบพลู ก็จะมีดอกให้ดูด้วย เออไม่ใช่ดอกเลยเขาเรียกเมล็ดนะครับ เมล็ดหรือเปล่า อันนี้เขาเรียกเมล็ดหรือเปล่า เม็ดเนี่ย ผล นี่หัวลูกเริ่มเลยนะครับ ลูกก็ใช่นะครับ เป็นลักษณะไม้เถานะครับ ไม้เถา ลูกเล็กลูกน้อยนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่ม ผลแก่นะครับผลแก่แล้วอันนี้ลูกเล็ก ดูลักษณะลูกนะครับ นะ ตะปุ่มตะป่ำคล้ายหนังคางคกนะครับ เนี่ยถึงบอกว่าเขาเรียกว่าเท่าหนังแห้งหรือ บางคนก็เรียกว่า กิ้งกลางดงนะครับ ลูกเป็นเริ่มเลยนะครับ หนังหยาบเหมือนหนังคางคกครับ ดูฮะ สาเหตุอีกประการหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า กลิ้งกลางดง เพราะต้นไม้ชนิดนี้มันจะอยู่ข้างทางนะครับ อยู่ข้างทางนั่นก็ใช่นั่นแหละ อ๋อนี่ไม่ใช่ครับโน่น ต้นนู้นนะครับนี่ นี่ลำต้นมันนะครับลำต้น ก็เป็นไม้ที่ เลื้อยตามต้นไม้นะครับ ประเภทไม้เถา สาเหตุที่เรียกว่ากิ้งกลางดง มันก็มี สาเหตุมาจากว่าเมื่อมันแก่แล้วครับมันจะร่วงแล้วกิ้งลงข้างทางลูกมันกลม สาเหตุที่เรียก กิ้งกลางดงก็เพราะว่าเมื่อเกิดผลแก่แล้วครับ มันก็จะร่วง แล้วเหตุที่ลูกมันกลม ครับลูกมันกลมอย่างนี้นะครับมันก็จะกิ้งไปไกลนะครับยิ่งพื้นที่ลาดเอียงก็ จะกิ้งไปไกล จึงเรียกว่ากิ้งกลางดงนี่แหละครับ สาเหตุเราเรียกกิ้งกลางดงนี่นะครับคนให้เกลื่อนมาเลย นะครับ นี่ครับ พอแก่แล้วมันก็จะกลิ้ง นี่ลูกแก่ กลิ้งกลางดง เมื่อก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็เอาไปถามเขาว่าต้นอะไรครับ กลิ้งกลางดงนะครับอันนี้เห็นไหมลูกตะปุ่มตะป่ำ ผิวไม่เรียบ มาดูลักษณะผลแก่นะครับว่ามี ดูเนื้อมันครับ สีเหลือง สีเหลืองนะครับเหลืองมันขมิ้น ก็มารู้จักเถาใบนะครับแล้วก็ผลแล้วนะครับ ก็ มา ดูสรรพคุณครับ ในตำรายาไทยนะครับจะใช้หัวใต้ดินนะครับ ทำให้สุกรับประทานเป็นยาบำรุงธาตุเจริญอาหารนะครับ ลดน้ำตาลในเลือด ต้านเบาหวานนะครับ โดยใช้เงาเงาเงานะครับเงา เงาแห้งมาบดละเอียดชงกับน้ำร้อนนะครับ กินก่อนอาหาร หัวนะครับ นำมาฝานตากแห้ง เป็นอาหารแป้งกินเป็นยารักษาโรคกระเพาะ หัวหัวใต้ดินยังช่วยในการขับพยาธิหัวสุกรับประทานขับปัสสาวะนะครับ แล้วหัวใต้ดินสุกนะครับ รับประทานแก้ริดสีดวงทวาร ช่วยแก้น้ำเหลืองเสีย ส่วนรากก็ นำมาแก้ สิวฝ้านะครับ แล้วไฝ ครับนอกจากนี้ก็ หัวใต้ดินยังเป็นยาเย็นนะช่วย ขับน้ำนมสตรี อันนี้ไม่ใช่หัวนะครับอันนี้มันเป็นผลของมันนะครับ อันนี้เป็นเมล็ด ก็เตรียมขยายพันธุ์ต่อในหน้าแล้งถัดไปนะครับ ส่วนก็บอกว่าหัว หัวที่อยู่ใต้ดิน มีเถามันครับ ลูกมัน ผลมัน หล่นให้เกลื่อนต้นนะครับ นี่หัวมันจะอยู่ใต้นี้ครับ ต้นนี้ลูกใหญ่นะครับ ฝานแล้วเนื้อเหลืองใช่เหมือนขมิ้น นี่รอยตัวอะไรแทะ ก่อนจบคลิปก็ ก็เป็นข้อแนะนำนะครับ การใช้สมุนไพรนะครับ ก็ต้องศึกษานะครับว่าจะใช้ส่วนไหนนะครับคุณและโทษนะครับใช้ประโยชน์ส่วนไหนใบรากหัวนะครับ เพื่อในการ บรรเทาโรคหรือแก้อาการของโรค นะครับก็ นำเสนอ ภาพสมุนไพรในป่านะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในคนที่ต้องการศึกษาและคนที่ ไม่รู้จักต้น นะครับไม่รู้จักต้นนะครับ เพราะบางพื้นที่ป่ามันก็ไม่มีแล้วนะครับก็เอาไป เพื่อเป็นประโยชน์ในด้านการศึกษาด้านสมุนไพรนะครับของคนรุ่นต่อไปนะครับ ก็ ส่วนคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับคลิปต่อไปจะเป็นต้นอะไรเดี๋ยวก็ไปติดตามกันดูนะครับ